สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ และนี่คือโน้ตบุ๊กโคตรจะบาง โคตรจะเบา น้ำหนัก เก้าร้อย กว่ากรัมไม่ถึง หนึ่ง กิโลครับ Lenovo Yogi แฮ่โยเกิร์ตแฮ่โยกาแฮ่ถูกแล้ว Lenovo Yoga Slim เจ็ดไอ Carbon นะครับโหชื่อชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย เอาใหม่นะ ชื่อนะ Lenovo Yogi เฮ้ย ไม่ใช่ Lenovo Yoga Slim เจ็ดไอ Carbon นะครับ เออ ชื่อยาวจริงๆนะครับ ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ จัดอยู่ในกลุ่มโน้ตบุ๊กบางและเบาพกพาง่ายมาก อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ น้ำหนักไม่ถึงกิโล เก้าร้อยหกสิบ กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมวัสดุบนตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่เขาใช้กันในรถยนต์อะไรต่างๆ วัสดุเบามาก แล้วก็แข็งแรงทนทานมากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ นี่คือดีไซน์ของตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ ผืนเรียบผืนเรียบเลยนะฮะ มาแบบเรียบเรียบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มีโลโก้โยกาอยู่ตรงนี้อ่าเป็นแบบสไตล์มินิมอลมินิมอลหน่อย พร้อมแท็ก Lenovo อยู่ตรงนี้นะครับ พื้นผิวเป็นแบบเรียบๆนะครับ กึ่งด้านกึ่งเงานะ มาไม่เงาแล้วก็ไม่ด้านจนเกินไป ไม่เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กครับ ช่องระบายความร้อนอยู่ตรงนี้ เป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปและเป่าลมร้อนออกบริเวณด้านหลัง มี Windows สิบ แท้ติดมาให้ในเครื่อง พร้อมกับ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาให้ในเครื่องเช่นกันนะครับ พร้อมด้วยลำโพงนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงคุณภาพนะ ระบบเสียงของเขาเป็น Dolby Atmos นะครับ เสียงผมบอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งที่เครื่องเล็ก แต่เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ เข้าถึงการอัปเกรดได้ด้วยการขันน็อตนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องอัปเกรดแล้วแหละ เพราะใส่ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ใส่สเปคต่างๆ มาให้อย่างเต็มข้อ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูกันนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อน่าสนใจมากนะครับ มีตัว Thunderbolt มา สอง พอร์ตนะฮะ แล้วเป็นพอร์ต พี ดี Charge ได้ด้วยนะครับ รวมถึง Rapid Charge ได้อีกต่างหากนะครับ มี สอง พอร์ตนะ อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นพอร์ต Type C ยู เอส บี มาอีกหนึ่งพอร์ตนะครับ พร้อม combo jack และปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ รวมกันทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน สาม พอร์ต Thunderbolt สอง Type C หนึ่ง ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าพอร์ตน้อยไปเปล่าให้มา สาม พอร์ตเอง เขามีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นตัว dock นะฮะ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อขยายได้นะครับ นี่เสียบตรงนี้ปุ๊บ จะขยายพอร์ตมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ รวมถึง ยู เอส บี สาม อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ตัวนี้จะมี bundle มาให้นะครับ เป็นตัวแปลงสัญญาณมาให้ หนึ่ง อันเพิ่มพอร์ตนั่นเองนะครับ พร้อมกันนั้นที่ชาร์จนะครับจะเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับสำหรับชาร์จตัวโน้ตบุ๊กนะ อ่า นี่ หกสิบห้า วัตต์แบบ พี ดี ชาร์จนะครับ น่าสนใจทีเดียว สีขาวเหมือนกับตัวเครื่องเลย เปิดเครื่องออกมาแพมนี่ อย่าเผลอเปิดแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะ ตัวนี้ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก สามร้อยหกสิบ องศานะ เป็นโน้ตบุ๊กแบบ clamshell ปกตินะครับ ถ้าเปิดแบบ สามร้อยหกสิบ องศานี่กรอบแน่นอนนะฮะ บอกได้เลยว่ามีกรอบ กรอบนี่คืออะไร หักนะครับ อ่า นี่ฮะ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ มาดูกันในฝั่งของสเปคของโน้ตบุ๊กกันบ้าง Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon ตัวนี้มีสเปคให้เลือกนะครับ สอง สเปคตรงนี้เขียนเอาไว้นะ เป็น Intel Evo Core ไอ เจ็ด นะครับ เป็นตัวท็อปสุดและมีตัวรองนะครับตัวที่ สอง ก็คือเป็น Intel Evo นะครับ แต่เป็น Core ไอ ห้า เลือกได้ สอง สเปค ราคาจะมีอยู่ในช่วง สามหมื่น กว่าๆกับ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวพร้อมกันนั้นนะฮะ ยังมาพร้อมกับน้ำหนักที่บางและเบาอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ ในเรื่องของความทนทานนะครับ ผ่านมาตรฐาน military grade ต่างๆ drop test อะไรต่างๆ มาบ้างแล้วนะครับ ในระยะประมาณสัก สอง ฟุตพอไหวอยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็ทนทานบนมาตรฐาน Intel Evo สามารถใช้งานต่อเนื่องในการดูวิดีโอได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับทำงานผ่านตัว Microsoft Office อะไรต่างๆ ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงนะครับ พร้อมกันนั้นยังรองรับการชาร์จแบบ Rapid Charge นะครับ ชาร์จ สิบห้า นาทีใช้ได้ถึง สอง ชั่วโมงในการดูวิดีโอด้วยกัน โอ้โห ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ และแน่นอนนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว ที่เป็น ratio นะครับ ratio ไม่ใช่ ratio สิบหกต่อเก้า ปกติ เป็น ratio สิบหกต่อสิบ นะครับ จะได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะฮะในมุมด้านล่างนะจะกว้างขึ้นนะครับ สิบหกต่อสิบ ความละเอียดของเขาอยู่ในระดับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็น ไอ พี เอส นะครับ ค่าสีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB ความสว่าง สามร้อย nit รองรับผ่านมาตรฐาน Dolby Vision ด้วย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อ่า แล้วก็ตัวกรอบของตัวโน้ตบุ๊กจะเป็นกรอบบางนะครับ ไม่ใช่แบบไร้กรอบนะ เป็นกรอบบางนะครับ แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ใช่จอสัมผัสนะครับ เป็นจอด้านธรรมดา ไม่ใช่จอสัมผัส พร้อมมีเว็บแคมอยู่ด้านบนด้วย หนึ่ง ตัว เป็นเว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ เอช ดี เว็บแคม นะครับ ถัดลงมา ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของช่องระบายความร้อน ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นช่องเป่าลมร้อนออกมานะครับ ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของบานพับ สอง ด้านซ้ายและขวานะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มกดนะครับ แป้นพิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่ายังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของทาง Lenovo อย่างชัดเจนเลยนะตัวแป้นพิมพ์นะครับ เป็นสไตล์แบบ Archetype ที่ยกมาจากในกลุ่มของ ไอ บี เอ็ม ที่ทาง Lenovo ได้เข้าซื้อไปนะครับ แป้นพิมพ์ถือว่าเป็นเอกลักษณ์กระโดดเด่นมากไม่มีใครเหมือนจริงๆนะครับ พร้อมกันนั้นมีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ ตัวแป้นพิมพ์จะมีไฟแสดงสถานะสีขาวนะครับ เวลาใช้งานตอนกลางคืนนี่เห็นได้สบายๆเลยนะฮะ หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้นะครับ save แบตอะไรต่างๆ กดฟังก์ชัน Space Bar ปิดตัวแสงของตัวคีย์บอร์ดก็ได้ ปิดแสง แอล อี ดี ไปเลยนะครับ แป้นพิมพ์ถือว่าครบถ้วนครบครันแป้นใหญ่นะครับ มีปุ่มลูกศรด้วย แต่จะตัดปุ่ม Numeric ออกไปด้วยขนาดของโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เป็น สิบสามจุดสาม นิ้วนะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันคีย์ short key อะไรต่างๆนะครับ อยู่บริเวณปุ่ม F นะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับ Touchpad เป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ เสียงคลิกของเขา อ่าถือว่าดีนะครับ รองรับ Gesture Control นะครับ Pinch Zoom อะไรต่างๆ ได้สบายๆ scroll อะไรต่างๆได้ นี่แบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆเนาะ ตัวแป้นพิมพ์นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี มี feedback ในการพิมพ์ที่ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วที่สำคัญที่บอกตั้งแต่ในช่วงต้นก็คือเรื่องของเสียงของเขาดีมากนะครับ เรามา sum up สเปคของเครื่องโน้ตบุ๊กตัวนี้กันอีกครั้งก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นะครับ เป็น CPU สี่ Core แปด Thread มาพร้อมกับเทคโนโลยี Intel Evo บนตัวกราฟิกการ์ดนะครับ ที่เป็นกราฟิกการ์ด Iris เอ็กซ์ อี รองรับการใช้งานแบบ เอ ไอ รองรับฟีเจอร์ Quick Sync Video ต่างๆ นะครับ ถอดรหัส เอ วี วัน ได้ Render ไม่แพ้กับการใช้งาน CPU ในฝั่งของ พี ซี เลย บน RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ speed สี่พันสองร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์เลยนะ RAM ความจุ สิบหก กิกะไบต์ SSD หนึ่ง เทราไบต์ อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เป็น SSD M ดอท ทู PCIe สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ อ่า แล้วที่สำคัญแบตเตอรี่อย่างที่แจ้งไปแบตเตอรี่อึดมากมี Windows สิบ แท้ มี Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า ให้ฟรี ๆ ตลอดอายุการใช้งานพร้อมบริการหลังการขายเป็น On-Site Service ด้วยนะครับ สาม ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ On-Site Service ก็คือซ่อมเครื่องถึงบ้านนั่นเอง ถ้าเครื่องเสียโทรเข้า Lenovo ปุ๊บ ส่งช่างมาซ่อมให้เลยในทันทีนะครับ น้ำหนักเบาอีกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักดูกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ว่าน้ำหนักที่เขาเคลมมา เก้าร้อย ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ กรัมเนี่ย จะตามนั้นจริงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักตัวเครื่องดูนะฮะ น้ำหนักของเขาอยู่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบสี่ กรัม ตรงสเปคนะครับ ถ้าวางอะแดปเตอร์ไป อะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามแปด กิโลกรัม ก็ยังเบาอยู่ดีนะ ถ้าวางตัวแปลงของเขาไปอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งหนึ่งสี่ โอ้โห ยังเบาอยู่ดีนะครับ พกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะฮะ หา sleeve case ที่เป็นซองหนังซองผ้าสักอันหนึ่งพกพาไปไหนมาไหน ไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้สบายสบายเลยนะครับ หรือบางคนถ้ากลัวแบตหมด ถ้าไม่อยากพกอะแดปเตอร์ใช้ power bank ที่เป็น พี ดี หกสิบห้า วัตต์ก็ได้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของลักษณะทางกายภาพของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon <laughs> ชื่อยาวจริงๆ อ่ะ มันเบา มันสเปคแรงแบบนี้ แต่มันจะใช้งานจริงได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันต่อในการทดสอบได้เลยครับ
When her secret finds its way out, it'll be the death of him. This was your choice.
Why would I betray you?
We all have our secrets. You just didn't get to yours yet.
The world is arming faster than we can respond. Where's double oh seven?
I need a favor, brother. You're the only one I trust for this.
The world's moved on, Commander Bond.
You were double O?
Two years. So stay in your lane. You get in my way, I will put a bullet.
อ่าเบามากๆเลย อยากจะ drop test เหมือนกันที่เขาบอกว่าผ่านมาตรฐานนะฮะ military standard แต่ไม่กล้ากลัวพัง <laughs> นะครับ นี่ก็คือตัว Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon โน้ตบุ๊กที่ต้องบอกว่าเบามากๆ มันออกแบบมาสำหรับใครแน่นอนนะครับ เบาขนาดนี้มันต้องสำหรับคนที่ทำงาน เรียนหนังสือที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กพกพาทำงานนอกสถานที่แบบเบาๆ เอาแบบแบกสะพายบ่าไปเหน็บไปหรือว่าสะพายหลังไปแบบไม่ปวดหลังนะครับ โดยที่ไม่ได้เน้นในแง่ของการเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ถามว่ามาเล่นเกมได้ไหม มันก็พอได้ แต่เป็นเกมออนไลน์นะครับ ถ้าไปเล่นเกมจริงจังอาจจะไม่เหมาะนะฮะหนึ่งเลยคือการ์ดจอ Iris Xe อ่ะมันเล่นได้แหละ แต่ มันจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นพวก พับ จี Lite Valorant อ่ะพอถูไถได้ แต่ถ้าเล่นกันแบบหนักๆ พวก Call of Duty ไม่แนะนำ แต่มีวิธีหนึ่งที่ทำได้ ก็คือไปซื้อกล่องการ์ดจอแยก Thunderbolt มาเสียบซะ ก็พอไหวอยู่นะครับ แต่เจ้านี่ก็อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ในแง่ของเรื่องของอุณหภูมินะครับ ด้วยความที่มันบางมากและเบามากทำให้ในเรื่องของการระบายความร้อนอาจจะ drop ลงไป มันเหมาะสำหรับการทำงานทั่วไปมากกว่า render ได้แก้งานได้ แต่ถ้าใช้หนักๆ เช่น render แบบ สี่ เค ตัดต่อหนักๆ มันรับได้นะ แต่มันอาจจะไม่ทันใจเพราะความร้อนสูงแล้วในเรื่องของความแรงอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับ แต่แน่นอนครับด้วยความที่มันบางแบบนี้กับสเปคที่มาแบบนี้ดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆทั่วไปทำงานได้นิดหน่อยผมว่าก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในราคาช่วงประมาณ สามหมื่น ในตัว Core ไอ ห้า และ สี่หมื่น ในตัว Core ไอ เจ็ด หรือ Core ไอ เจ็ด นั่นเองนะครับ และเป็น Intel Evo ด้วยแบตเตอรี่อึดด้วยนะครับ ถ้าใช้งานกันไปในแบบ Daily Use เสียบชาร์จครั้งเดียวใช้ตลอดทั้งวันตัวนี้ทำได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองไปใช้งานกันจริงๆ ลองไปจับดูตัวจริงๆกันก่อนจะดีกว่านะครับ ว่าชอบไม่ชอบอย่างไร ในส่วนตัว ADBIG นะ มองว่าสีขาวมันสวยจริงนะครับ แต่มันต้องเป็นคนที่รักษาของนิดนึง เพราะว่าถ้าเราใช้งานอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดมันเนี่ย สีขาวมันอาจจะเปื้อนได้ง่ายนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าสีนี้มันโดดเด่นจริงๆนะครับ แล้วก็พกพาง่ายจริงๆสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะ ลองไปดูกันนะครับ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon นะครับ นี่คืออีกหนึ่งโน้ตบุ๊กสายบางเบาที่น่าสนใจมากๆนะครับ ขอบคุณทาง Lenovo ประเทศไทยและ Intel ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้ได้ลองรีวิวกันครับ สวัสดีครับ